สอบ TOEFL ที่เป็นภาษาอังกฤษตก
อ๋อ
ตั้งใจเกินไป
ครับ
พอตกรอบแรกเราก็คิดว่าคงหมดละอนาคต
อ่า
จะไปเลยไปไม่ได้
อ่า
แล้วก็บอกพอดีมันมีอีกช่วงเวลานึงก็บอกว่ามีสอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ถ้าสอบครั้งนี้ได้ก็จะพอดีทัน
อ่า
อืม
แล้วก็เอานะ ไปสอบแล้วกันแต่ว่าตอนนั้นพอดีโรงงานเปิดไม่มีเว
อืม
อ๋อ
ลาดูหนังสือเลย
โอ้
แล้วก็บอกอ๋อก็สอบก็สอบนะถ้าได้ก็ถือว่าเป็นโชค
อ่า เป็น จังหวะดีของชีวิต
ผมลิขิตพระลิขิตเนี่ยผมลิขิต
อ่า
อ่า
แล้วก็ไปสอบโดยที่ไม่ได้ดูหนังสือเลย
ฮะ
แต่งวดนี้กลับผ่าน
เออ
เพราะว่าอะไรเราไม่เกรง
เออ
เราต้องฟังภาษาอังกฤษใช่ไหม
อ่าอ่า
รอบที่แล้วฟังแล้วก็พยายามไปคิดมากรอบนี้ฟังปุ๊บติ๊กฟังปุ๊บติ๊ก
อ่า อืม
ปรากฏว่าผ่าน
โอ้
เลยได้ไป
โอ
อืม้
เออ
เออทำไมนะ
เออ
ให้ผมเล่าเบื้องหลังไหม
ครับ เบื้องหลังเบื้องหลัง
ตอนอาจารย์นิเวศจะไปเนี่ย
เออ
อ่า
นี่
เอ้ยเรารู้เรื่องอะไรด้วยเหรอฮะ
ก็บังเอิญผมเป็นคนติดต่อให้
นี่อ่ะเป็นคนติดต่อ
โอ้โห
ผมมีอาจารย์ที่ปรึกษา
อืม
ครับ
ชื่อ professor Phil Malone เนี่ยนะฮะ
อ่า
แล้วก็ผมก็ทำงานเป็น research assistant คือ
อืม
ตอนนั้นจบหรือยังฮะ
ช่วยงาน
อืม
ยังทำงานอยู่
อืม
ยังเรียน
ยังเรียนอยู่ปริญญาเอกอยู่นะฮะที่มิสซิสซิปปีเนี่ยนะฮะ
เอกครับ
อืม
ครับ
ผมก็ทำงานช่วยงานเขา
ฮะ
อืม
พอถึงจะขึ้นเทอมใหม่
อ่า
เขาก็บอกเขาไม่ให้ผมช่วยงานแล้ว
ครับ
ผมจะต้องยกระดับขึ้นไปเป็นไปสอนหนังสือ
อ่า
อืม
นะฮะก็ผมไปสอนหนังสือผมถามว่าแล้วเขา มีคนช่วยหรือเปล่า
อ่า
อาจารย์ professor มาโลนเขาบอกเขาไม่มีผมบอกงั้น you อยากได้คนช่วยไหม
อืม
อ่า
ถ้าคนคนนี้จะมาช่วย you เนี่ยนะ
อ่า
เก่งพอๆกับ I เลย
อ่า
หรือไม่งั้นอาจจะเก่งกว่า
อ่า
เออ
โอ้เขาตาลุกเลย
โอ้เหรอ
เขาคิดดูเปรียบเทียบกับผมเก่งกับผมอ่ะตาลุกเลยโอ้โหอยู่ที่ไหนว่าอยู่เมืองไทย
อ่า โอ้ อ่า อ่า
เขาเอาเงินพามาที่
อ่า
เออ
ผมบอกพาไม่ได้เขาไม่มีตังค์ต้องให้ทุนเขา
โอ้
เออ
นี่ไม่ได้ซิกแซกนี่ตรงๆแต่ว่าบังเอิญยังสอบ
ตรงไปตรงมา
TOEFL ไม่ได้
ได้สุดท้ายได้
เขาบอกไปเลยเอาเงินไปเลยไปพาตัวคนนี้มา
เออ
อ่า
อืม
ถ้าเก่งเท่า you หรือเก่งกับ you นี่เอามาเลย
อ่าจริงๆ
โอ้
นี่คือที่มา
เขา
อืม
เข้าใจแล้วเขาไม่ได้ต้องการให้อาจารย์นิเวศเนี่ยไปเปลี่ยนวิธีการหรือไปได้การศึกษาสูงหรอกเขาเป็นเฮดฮันต์
อืม
ไม่ใช่นั้นหรอกในที่สุดก็ไป
เออ
แล้วก็ไปเรียนเนี่ยผมเล่าต่อ
อืม
ครับ
จริงๆเรื่องเขานะ
อืม
อ่า
ตอนเรียนจบแล้วเนี่ยเขาก็ไปช่วยงานอาจารย์เนี่ยนะ
อืม อืม
อ่า
เรียนจบผมก็จบเขาก็จบเนี่ยผมไปถามอาจารย์เลยท่านนี้
ครับ
อืม
อ่า
ผมไปถามตรงๆเลย professor มาโลนผมอยากรู้
อ่า
ว่าระหว่างนิกเนี่ย
อ่าชื่ออาจารย์นิเวศ
ชื่ออาจารย์นี้เนี่ยนะ ระหว่างนิกกับ I เนี่ยถามอยู่จริงๆเลยใครเก่งกว่า
อืม
อ่า
เขาตอบว่าไงเนาะ
เออว่าไง
อ่า
ผมอยากรู้เหมือนกัน
อ่า
เนี่ยเขาตอบไพบูลย์ เขาบอกพูดเป็นภาษาอังกฤษนะแต่แปลเป็นไทยว่ายากมากที่จะตอบว่าใครเก่ง
อ่า
เออเออ
โอ้โหอืม
เขาตอบเป็นไงยากซึ่งผมตีความตามภาษาของคนที่เขานิสัยดีที่เกรงใจเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ครับถ้าตอบว่าพอๆกันนะมันควรจะรู้ว่าแปลว่าอะไร
อ่าอ่า
แต่ว่าตอบเขากับผมพอๆแต่บอกผมว่าสองคนพอๆกันนะ
อ่า
คือคงไม่กล้าบอกว่าเขาเก่งกว่าผม
เออ
ด้วยความเกรงใจ
อ๋อ
เออ
เขาบอกสองคนเขา
แต่ว่าเขาก็ประทับใจ
ยากมาก
ยากมาที่จะบอกว่าใครเก่งกว่า
อ๋อ
อืม
หรือแปลว่าแย่พอๆกัน
ก็ไม่แย่แล้วเพราะว่าออกมาดี
ไม่แย่เออไม่เขาได้4นะ
นะฮะอ๋อ ฮะ
แต่ผมเนี่ย3.5 3.8 3.9
โอ้ โห
แต่ตอนนั้นตั้งใจเรียนนะ
ครับอืม
ผมก็เป็นครั้งแรกในชีวิตแหละ
โอ้ได้4
ได้สี่
ได้สิ
เลยนะ
โอ้โห
แต่ผมเนี่ยไปตกวิชาอะไรรู้ไหม
อ่ะ
ตกอะไร
มันเป็นวิชาที่ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ แล้วผมอ่านไม่ทันเลย
อ่าน Wall Street Journal ใช่ไหม
อัน อ๋อเหรอฮะ
เพราะภาษาไทย
ตอนไปใหม่ๆครับตอนไปใหม่
ภาษาอังกฤษเราไม่ดีพอ
อ่า
ๆเสร็จแล้วเรียนจบแล้วเป็นไง
อ่า
เรียนจบก็กลับมา ก็ตอนนี้กลับมา
เด็กตอนไปเรียนตกลงไม่ต้องใช้เงินเลย
ไม่ต้องใช้เงินมีเงินเหลืออีกด้วย
โอ
เพราะได้ทุน
้
แล้วกลับมาก็ไปทำงานที่ IFCT บรรษัทเงินทุน
บริษัท
บริษัท
อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย
ครับ
อ่า
อยู่ก็เริ่มเข้าวงการเงินแล้วที่จริงกลับมาเนี่ยโรงงานน้ำตาลยังไปตามเลยนะ
เมื่อ
กลับมาบอกจะให้ลดให้ลา
เขาหาคนเงินเดือนถูกขนาดนี้ไม่ได้มั้งเอาล่ะเรียกมา
ผมบอกว่าพอละเพราะว่าเราอยากจะเปลี่ยน field นะสุดท้ายก็เลยมาเข้าวงการเงิน
อืม อ่า
จาก IFCT เนี่ยทำอยู่หลายปีนะ 4-5 ปีเหมือนกันนะ 5-6 ปี ก็ถึงยุค ไฟแนนซ์เบ่งบาน
อ่ากำลังแบบ
ตอนนั้นธุรกิจไฟแนนซ์เริ่มมาละ
ครับ
รุ่งมากผมก็เลยเข้าไปทำงานที่นวัฒนกิจสมัยก่อน
อันนี้ให้ผมเล่าเบื้องหลังไหม
อ่ะแล้วฮะอ๋อมีเบื้องหลัง
ก่อนจะไปอาจารย์นิเวศเขาก็ถามผมว่า
ครับ
ควรจะไปนวะไหม
อ่า
ผมเนี่ยเป็นคนมองการไกล
โอ้โห
ผมมองแล้วนะ
ฮะ
ว่าอาจารย์นิเวศมีโอกาสทำให้บริษัทเจ๊งเฮ้ยไม่ใช่วิกฤตมันกำลังจะมา
อ๋อ ก็เลยแนะนำให้ไป
ไม่ผมก็บอกให้คิดดูดีคิดดูดีๆ
อ๋อเหรอโอเคดี แล้วจริง
แต่เขาก็ไปทำวานิชธนกิจที่นวะ
ทำวานิชธนกิจแล้วหลังจากนั้นก็
ๆครับ
พอทำวานิชธนกิจถึงจุดหนึ่งเราก็เริ่มเข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุน ของนวัฒนกิจ
ฮะ
นะเข้าไปเป็นกรรมการเป็นอะไร ตั้งแต่นั้นมาก็เลยเริ่มเข้าสู่วงการการลงทุน
แต่ในที่สุดกิจการก็เจอปัญหาป่ะ
เจอปัญหา
เพราะว่าภาวะวิกฤตฮะ
จากวิกฤต
ก็โดนหมด56ไฟแนนซ์โดนก็หมดนะไฟแนนซ์หมดประเทศนะฮะ
เอามีนั่นด้วย
นั่นก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตการลงทุนเต็มตัวเพราะว่า
ครับ
ในปีประมาณ 4142 เนี่ยหลังจากวิกฤตเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยลงทุนเต็มตัวแล้วก็เริ่มเขียนหนังสือ
อ่า
ตีแตก
เล่มแรกเลย
เล่ม มาเป็นการเขียนเล่มแรก
เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยทำไมถึงชื่อตีแตกหนังสือเล่มนั้น
ตีแตกก็เป็น เรื่องที่เป็นเกี่ยวกับการพนัน ที่อาศัยเขาเรียกว่า ความเป็นไปได้ probability ในการที่จะชนะหรือแพ้ อันเนี้ยมันมาประยุกต์เข้ากับการลงทุน
ครับ
ว่าการลงทุนทุกอันเนี่ยเราต้องพิจารณาว่า
อ่า
โอกาสได้โอกาสเสียของเรามากน้อยแค่ไหน
อืม
และเราจะพนันเท่าไหร่
อืม
ถ้าโอกาสชนะสูงมากเราต้องกล้าที่จะพนันเยอะ
อ่า อืม
ถ้าโอกาสชนะน้อย เราก็พนันน้อยหน่อยหรือไม่พนัน
อ่า
แต่เป็นการแค่เปรียบเทียบไม่ได้แปลว่าชวนให้ท่านผู้ชมไปเล่นพนัน
ใช่
ท่านผู้ชมที่ไม่เคยเล่นตีแตกนะครับการเล่นตีแตกเนี่ยจะฝึกสมองฝึกการมองโอกาสประเมินสถานการณ์
อ่า
อาจารย์นิเวศเล่นประจำ
สมัยเรียนวิศวะเนี่ย
อ๋อ
ก็เล่นกันประจำเอา
อ่า
แต่ไม่ได้เล่นประจำแบบ
ง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า
แต่ไม่ได้เล่นแบบ
ทุกวัน
สนุกสนาน
เป็นการพนันใช่ไหมฮะ
สนุกสนาน
สนุกสนานนะสนุกสนาน
สนานฮะฮะ
มีเหมือนกันนิดหน่อยตอนเวลาไปนำเที่ยวไปอะไร
ครับ อ่า
รับน้องอะไรเงี้ย
ก็10อะไรนะสลึงหนึ่ง50 ตังค์อะไรเงี้ยนะ
อะไรอย่างนั้น
อ่า
ก็กินอาจารย์ถาวรเรื่อย เสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นนักลงทุนไป
ก็เริ่มจากนั้นก็เลยเริ่มเขียนหนังสือลงในกรุงเทพธุรกิจ
อืม
เขียนบทความแล้วก็รวบรวมพิมพ์เป็นเล่มเป็นอะไรออกมาเนี่ยยาวนานมาหลายปีละ
อืม
อ่า
อืม
แล้วก็รวมเล่มมาได้เป็น10เล่มละ
ครับ
ทุกวันนี้ว่างงานมานานหรือยัง
ว่างงานมาสักเกือบ5 ปีละ
อืม
ไม่ใช่ว่างงานนะเราออกจากงานเอง
ไม่ได้ทำงานเต็มที่ไม่ได้ทำงานเต็มเวลา
ไม่ได้ทำงาน
รู้สึกยังไงฮะ
ใหม่ๆก็กลัวเหมือนกันนะไม่ได้กลัวว่าไม่มีเงินใช้นะ
อืม
กลัวว่าจะขาดสังคม
อ่
อืม
เพราะการลงทุนเป็นนักลงทุนอาชีพ
า
100% เนี่ยมันก็ทำตัวคนเดียว
อืม
ไม่ต้องมีเพื่อนไม่ต้องมีเจ้านายไม่ต้องมีลูกน้อง
อืม อืม
ชีวิตนี้ไม่ต้องมีออฟฟิศก็ไม่ต้องมี
อืม
เครื่องแต่งตัวก็ไม่ต้องมีด้วย
อืม
ต้องมีนะหมายว่าธรรมดาไม่ต้องแต่งหล่อ
อ๋อนึกว่าอยู่บ้านไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใช่
ไม่ไม่ต้องมีเครื่องแต่งตัว
ไม่ต้องออกจากบ้าน
แต่มีตำรวจมาจับ
อ๋อ
ไม่ต้องออกจากบ้าน
อ่ะ
คือมันมีอย่างเดียวก็คือมีโทรศัพท์เครื่องเดียว
เอาแล้วก็โทรติดต่อเอาอ่าอ่า
ก็กลัวว่าจะขาดสังคม
ครับ
แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ยังมีอยู่ก็ออกมามีคนมาชวนทำรายการบ้างอะไร
อืม
อ่
บ้าง
นะ
า
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปสร้างสังคมส่วนหนึ่งก็คือว่า
อืม
มีคนเนี่ย รู้สึกว่าการลงทุนแบบที่เราเรียกว่า value investment เนี่ยที่ผมเป็นคนเริ่มต้นเขียนตรงนี้นะ
อ่า
มันเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะได้ผลดีเขาก็เลยทำเป็น ชมรมเป็นอะไรนะ เยอะก็ไปหมด
อืม
แล้วก็เลยมีเพื่อนเป็นคนกลุ่มนี้เรียกว่า VI
อ่า
นะ
VI ก็ Value Investor นักลงทุนหุ้นคุณค่า
พวกนี้ก็เดี๋ยวนี้มีเยอะมีเป็นพันเป็นหมื่นแล้วนะ แต่ว่าที่เจอกันก็ไม่มากนะครับแต่ว่าก็กลายเป็นมีสังคมอีกกลุ่มหนึ่งเป็น
อืม
ครับ
สังคมของนักลงทุน
อืม
อืม
นี่ก็ ทุกวันนี้ชีวิตก็ใช้อย่างนี้แหละอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ
อ่า อ่า
นะ ก็มีความสุขดีนะครับ
อืมครอบครัวไม่ว่าอะไร
ครอบครัวก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เรามีเวลาให้มากขึ้นแต่ปกติผมก็เป็นคน Family Man
อ่า
นะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่กับครอบครัว
ครับอืม
นะ
แม่เสียดายเวลาวันนี้ของเรา
อ้าวหมดแล้วเหรอครับ
หมดแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีพบกูรูนิเวศเนี่ยรอบสอง
โอ้โห ยังไม่รู้เลยครับว่าอนาคตเนี่ยจะทำอะไร
ปรัชญาการครองชีวิตเป็นยังไง
เป็นยังไง บทเรียน
ปรัชญาบทเรียนต่างๆ
อ่า
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสยังไง
อ่า
สิ่งชอบสิ่งไม่ชอบ
อ่า
งานอดิเรกกีฬา
อืม
ยังไม่ทราบ ต้องพบกับกูรูตอน 2 ติดตามชมให้ได้เร็วๆนี้
ครับ
วันนี้ลาท่านผู้ชมไปครับ สวัสดีครับ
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 ตั้งแต่ว่าตอนที่อายุ40กว่านะ
ตา
วันแรกที่คิดนะเราบอกว่าเราจะเป็นนักลงทุน
ฮะ
แล้วเราจะเป็นผู้นำของการลงทุนแบบเนี้ย
ฮะ
นะ ตอนนั้นไม่มีใครรู้จักนะ value investment เนี่ย
อืม
เราคิดปุ๊บเราก็วางแผนทำอะไรทุกอย่างเพราะเราทำอยู่แล้วเราก็ไปเขียนหนังสือไปเผยแพร่ไปอะไรต่างๆไปพูดไปทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมด
ครับ
แล้วก็เดินหน้ามาตลอดนะจนกระทั่งเราต้องถือประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะว่าเป็นที่ได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นผู้นำทางด้านนี้